เมื่อคืนติดลบเป็นน้ำแข็ง สวัสดีจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ Järvisydän นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปขึ้นเรือดูรอบนะคะ สวยมาก เมื่อคืนนี้อากาศติดลบนะคะ เป็นน้ำแข็ง หนาวค่ะ <laughs> บรรยากาศยามเช้าสวยมากๆเลยนะคะ ก็นี่เรือที่เราไปนะคะ แดดแรงมากวันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ ตอนนี้กี่องศาไม่รู้เหมือนกันน่าจะ How is weather now?
Hakemaan Varkaudesta tota
อืม
puukuormaa.
ตอนนี้เราก็ขึ้นจากเรือมาอยู่ในป่าแล้วนะจ๊ะทุกคน เกาะอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ วันนี้อากาศดีแต่เย็นไม่มีลม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Järvisydän นะคะ ตอนนี้เราลงจากเรือแล้วก็ขึ้นเกาะนะคะ มาเดินป่านะคะทุกคน วันนี้อากาศดีมากนะคะ ตอนนี้เราก็ได้กลับขึ้นฝั่งเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปทานข้าวกันนะคะ เราก็จะไปกินข้าวด้านในนี้นะคะ ข้างในโน้นนะคะทุกคน ตรงโน้นจะเป็นสปานะคะ นี่ที่ที่เราจะไปกินข้าวนะคะ ตรงนี้นะคะ เรามาดูอาหารกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีปลาแซลมอนนะคะ
Joo, meillä on.